ครับ สวัสดีครับ อู่ชัยโต้ลพบุรีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ตื่นมาทานกาแฟแล้วนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะที่ติดตามนะครับ คลิปที่ผมใช้โฟล์คคาราเวล ที สี่ เดินทางนะครับ ไปกรุงเทพนะ แล้วก็ไปดับ แล้วก็ไปชลบุรีนะ เพิ่งกลับมาเมื่อคืนนะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ นะ เป็นการเดินทาง ไป วันเกิดลูกสาวนะ พาไปนอนโรงแรมที่ชลบุรี นะครับ ก็ เดินทางด้วยโฟล์คคาราเวลคันเดิมนะครับ จาก อี พี ที่แล้วก็คือ รถไปดับบนทางด่วนนะ ระหว่างขับอยู่ครับนะ ที่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ แล้วก็ดับ ช่องทางกลางเลยนะ แล้วก็ไทเกอร์ก็ค่อยๆเบนซ้าย จังหวะนั้นรถเคลื่อนตัวดีอยู่ นะ รถยังไม่ติด เราก็เลยไม่ต้องไปดันกลางถนน นะ เมื่อรถดับ ก็ตกใจนิดหน่อย แล้วก็ ลูกชายบอกรถดับ ไทเกอร์บอกป้ารถดับ ก็บอกตั้งสติเนาะ แล้วก็เปิดตีไฟเลี้ยวซ้ายไปเลย แล้วก็ชะลอรถ นะ ก็คือ พยายามเอาเข้าข้างทางด้านซ้าย พอดีมันมีขอบทางที่มันหลบอยู่พอดี นะ มันหลบเพื่อจะลง ถนนสีลม นะ เราก็เข้าไปในรอยเว้านั้นตรงพอดี นะ เพื่อป้องกันอันตราย เวลารถที่ใช้ความเร็วมา แล้วอาจจะมีบางคันที่มองไม่เห็น ถึงแม้ว่าเราจะเปิดไฟผาหมากไว้ เขาอาจจะแซงซ้ายมา อันตราย เพราะฉะนั้นเราอยู่ในมุมโค้งพอดี ผมลืมถ่ายรูปไว้ให้ดูนะ ผมก็รีบ นะ แต่ก็จอด สักประมาณ ยี่สิบ นาที นะ แล้วก็เช็คว่าไฟไม่ออกเขี้ยวหัวเทียน นะ เช็คตรงนั้นเลย ไม่ต้องใช้เครื่องมือแล้วฮะ ดึงออกมาดูเลยนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก อันเดียว นะครับ แหย่เข้าไปที่ปลายหัวเทียน ก็รู้เลยว่าไฟไม่ออก เพราะฉะนั้นก็เรารู้อยู่แล้วว่ารถเราเนี่ยเปลี่ยนครบ นะ เราจึงรอจังหวะสักพักหนึ่ง สักประมาณ ยี่สิบ นาที นะ ก็ เป็นอย่างที่คิดนะครับ สตาร์ทติด นะ พอติดปุ๊บ รีบ นำรถลงจากทางด่วน นะ โดยที่ขับไปสัก สองกิโล สามกิโล นะ เพื่อไปลงตรงทางด่วนสาธุประดิษฐ์ นะ พอลงไปปุ๊บ มันก็จะเจอเซ็นทรัลพระรามสามเลย ที่เราไปกันประจำ ก็เลยขับเข้าไปในห้างชั้นล่าง นะ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นในคลิป ไปกินข้าวกินอะไรกันเรียบร้อย นะ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เดินไปร้าน ดี ไอ วาย นะ ผม ผมเล่าเชื่อมโยงย้อนหลังนิดหนึ่ง ก็ได้เครื่องมืออย่างที่ท่านเห็น นะ แล้วก็ระหว่างที่เราไปทานข้าวหรือไปเลือกเครื่องมือเนี่ย เครื่องยนต์ก็จะเย็นตัวลง นะครับ เราจึง ได้เครื่องมือแล้วก็ลงไปที่ชั้นจอดรถเลยไปนอนทำตามที่ท่านเห็นในภาพเปลี่ยน แข้งเซนเซอร์นะหรือเซนเซอร์ควบคุมการจุดระเบิด นะหนึ่งตัว ซึ่งผมมีมาอยู่แล้ว นะผมซื้อไว้เมื่อประมาณถ้าถ้าจำไม่ผิดประมาณสามปีที่แล้ว สองปีหรือสามปีเนี่ย เก็บไว้ในรถ เพราะว่าหลักกิโลมันยังสองแสนกว่าอยู่ นะ แล้วก็ ตัวไขเรามีอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าตอนหลังเนี่ย ทำไมเราต้องลงไปซื้อเครื่องมือเพราะว่าไอ้น็อตที่มันปิด กาด ข้างล่างนะที่เป็น แผงเหล็กใหญ่ๆอ่ะผมไปตาบเกลียวใส่ไปอีกเบอร์หนึ่ง นะซึ่งไม่มีประแจแล้วแล้วก็ไม่ได้ประแจขึ้นไปในรถ ในรอบหลัง นะก็เลยต้องหาซื้อลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ นะเพื่อมาทำการไข แต่ส่วนตัวไขตัวยึดเซ็นเซอร์เรามีแล้ว นะเราเตรียมไว้แล้ว นะก็ เป็นไปอย่างที่คิดนะประมาณ สามแสน กิโล นะเราจะต้องการดูสถิติ ว่าโฟล์คตู้คาราเวลเนี่ยของแท้ห้างเนี่ย แข้งเซ็นเซอร์เนี่ยจะไปได้กี่กิโล นะโดยเฉลี่ย ก็ประมาณ สามแสน โลฮะ นะทีนี้เราได้สถิติแล้วนะผมก็อยากจะให้ เอฟ ซี ที่ขับโฟล์กเนี่ยฮะเหมือนกัน หรือหรือหรือวอลโว่ก็ได้ หรือเบนซ์ บี เอ็ม ก็ได้ นะน่าจะอยู่ใกล้ๆกัน นะเดี๋ยวถ้ามีคันไหนมาอาการแบบนี้ผมจะนำมาบอกในเบนซ์ ใน บี เอ็ม นะแต่ถ้าใครขับโฟล์กรุ่นเดียวกับผม หรือโฟล์กรถเก๋งอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ สองแสนเจ็ดหมื่น รีบเปลี่ยนซะถ้ากิโลท่านได้ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลรีบเปลี่ยนเลย นะครับ นะเปลี่ยนไปซะจะได้จบปัญหาวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะ ของ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม หรือคอมเพรสเซอร์นั่นเองเซ็นเซอร์หน้าตาเป็นแบบนี้ สามขั้ว นะใครที่หลักกิโลประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลแล้ว หรือซื้อซื้อรถมือสองมาไม่รู้ประวัติเปลี่ยนเลยนะครับนะ ส่วนนี้อยู่ใน เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะ ก็ ปลั๊กสองขั้ว นะ สาย สายไฟจะรูเสียบไม่เท่ากันอันนี้สองขั้วใช่ไหมฮะ อันนี้สามขั้ว แต่รูปแบบใกล้ๆกันนะลองดูรูปแบบความสูงนะ ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับเนี่ย เห็นไหม ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ นะใช้ร่วมกันได้นะ ส่วนอันนี้นะครับ เอ็ม ตองหนึ่งนะครับ ของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ยาวสายยาวแบบนี้ครับ สายยาวงี้ฮะเห็นไหม อันนี้อันนี้ปลั๊กนะปลั๊กกลม นะยาวเงี้ย นะก็อันนี้ครับ เมื่อสักครู่คุณโสโทรมานะครับเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกใช่ไหมฮะ ที่บอกว่ารถผมมีหรือเปล่านะผมก็ตอบให้เลยครับรถคุณมีนะฮะ นะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ SENSOR จุดระเบิดหรือ crank sensor นะทำหน้าที่วัดรอบข้อเหวี่ยง นะเพื่อส่งสัญญาณไปให้กล่อง อี ซี ยู รับทราบว่าตอนนี้ข้อเหวี่ยงมีการเคลื่อนที่ นะหรือหมุนไปกี่รอบ หรือจำนวนรอบ หรืออ่า จำนวนที่ ข้อเหวี่ยงหมุน นะได้คิดได้ทั้งนั้นนะเพราะ เขาจะคำนวณรอบข้อเหวี่ยง เพื่อส่งสัญญาณไปให้กล่อง อี ซี ยู สั่งให้คอยจุดระเบิด หรือกระแสไฟ หรือให้คอยเริ่มผลิตกระแสไฟแรงสูง นั่นเองนะครับนะก็คือตัวนี้ตัวสำคัญหัวใจหลัก ถ้าเสื่อม ก็มีอาการแบบรถผม ดับอยู่ดีๆดับไปเลยกลางอากาศ หรือไม่ ไปจอดแล้วไปทำธุระกลับมาสตาร์ทไม่ติดอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะหรือขับไปดับแล้วก็จอดยี่สิบนาทีแล้วก็สตาร์ทติดต่อ นะถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้รีบปรึกษาช่างเลย ไม่ต้องนำรถไปต่อ ให้รีบกลับบ้านเลยก็ได้หรืออะไรก็ได้ นะค่อยๆกลับ นะเมื่อมันมีปัญหาตัวนี้แล้วจำไว้นะฮะเป็นเคล็ดลับ ไม่ควรกลับขับรถความเร็วเกินร้อย ก็ขับหกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เพื่อลดความร้อนในเครื่องยนต์มันก็จะไปได้ไกล ถ้าดับอีกก็จอดอีก นะถ้าไม่อยากสไลด์ นะแต่ถ้ารู้ปัญหาแล้วยอมสไลด์ไปเลยขี้เกียจขับแล้ว สองสามพันบาทยอมจ่ายก็จ่ายไป อันนี้อยู่ที่ ตัวเจ้าของรถนะครับส่วนผมรู้แล้วเพราะผมผมทำรถลูกค้าเยอะ นะชีวิตผ่านมาเยอะแล้ว นะกับการที่รถต้องดับ แล้วก็แก้ไขปัญหา นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโล เบนซ์ บี เอ็ม เปลี่ยนได้เลย โฟล์คเหมือนโฟล์คก็ได้วอลโว่ก็ได้ นะยิ่งซื้อรถมือสองมาไม่รู้ประวัติยิ่งต้องรีบเปลี่ยนเลย นะ สองแสนห้าหมื่น กิโลเนี่ยอย่าไว้ใจ นะเดี๋ยว วันหนึ่งเราเดินทางไกลไปแล้วไปดับ ก็จะเป็นแบบผม นะซึ่งคำนวณเวลาไม่ได้แล้ว ใจก็พะวงอยู่แต่จะเอานำรถกลับ บ้าน นะจะกลับถึงไหมลุ้น ว่าที่เราเปลี่ยนมันใช่ตัวนี้ไหมเพราะระหว่างทางที่เราขับไปไฟมันไม่กระโดด เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า SENSOR จุดระเบิดมันเสื่อมหรือกล่อง อี ซี ยู มันเสื่อม นะ เพราะฉะนั้นผมพูดในมุมของ SENSOR เสื่อม บางท่านอาจจะเจอกล่อง อี ซี ยู เสื่อมกระทันหันก็เป็นไปได้ นะครับให้ชี้ไปสองประเด็น นะบางท่านก็ ขับขับไปปั๊มติ๊กหลับ ก็คือปั๊มติ๊ก เสื่อมเลยมันก็ดับเหมือนกัน นะ ขับขับไปกองตันกระทันหันกองเชื้อเพลิงตันกระทันหันเครื่องก็ดับเหมือนกัน นะ ขับไปท่ออากาศแตกพอเรายกคันเร่งเครื่องก็ดับเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นคิดเป็นเคสๆไปจุดที่ทำให้รถดับมีหลาย ขับขับอยู่ดับกลางอากาศเพราะเราเร่งอยู่ดับ กับยกคันเร่งรอติดไฟแดงหรือยกคันเร่งจะ เบรกเข้าไฟแดงหรือติดรถหน้ามันก็ดับ อาจจะเกี่ยวกับรอบเครื่อง ที่ทำให้มันดับ นะเพราะฉะนั้นให้ตรวจสอบให้ดีนะวันนี้ผมก็นำความรู้มาบอกนะ ท่านไหนที่ ยัง ไม่เห็นความสำคัญ นะหรือฟังผมพูดแล้วก็เฉยๆ ก็เตรียม เตรียมรถสไลด์ไว้ <laughs> นะแต่ถ้าท่านไหนตื่นตัวเฮ้ยช่างอภิชัยมาบอกรีบไปทำการแก้ไขเลยตามไมล์กิโล ก็จะหลุดไปเป็นเปราะๆนะเดี๋ยวสงกรานต์แล้วจะหมดสนุก นะท่านไหนที่จะออกเที่ยวสงกรานต์เพราะว่า ตอนนี้ อุณหภูมิบ้านเราแตะสี่สิบกว่าในช่วงตอนบ่ายๆแล้วยิ่งบนทางด่วนด้วยอุณหภูมิมันสูง ความร้อนสะสมมันเยอะนะขับไปก็จอดติดไฟแดงมั่งเข้าปั๊มไม่ดับเครื่องมั่ง นะฟรีเครื่องอยู่กับที่มั่งรอลงไปซื้อของลงไปทำธุระเพราะฉะนั้นรถต้องมีความร้อนสะสมสูงมากในกรณีเดือนนี้นะ เป็นหน้าร้อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ใกล้เสื่อมมันสามารถเสื่อมได้เดี๋ยวนั้นเลย มันบอกไม่ได้ นะครับแล้วก็ระบบน้ำต้องดี นะอุณหภูมิมันสูงสูงกว่าปกติแต่เกณฑ์ท่านก็ยังชี้ที่เก้าสิบอยู่ มันไม่เกินไง อย่างที่ผมเคยบอกสมมุติว่าอุณหภูมิในเครื่องยนต์เก้าสิบ อุณหภูมิเครื่องยนต์มันขึ้นเก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เกณฑ์มันก็ยังไม่เคลื่อนขึ้นไปนะ แต่อุณหภูมิในเครื่องมันเริ่มเพิ่มแล้ว นอกจากมันเกิน limit พอ พอความร้อนนะมันเกิน limit เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เกณฑ์ความร้อนในรถยนต์ท่านถึง เริ่มขยับตัวขึ้น อันนี้ท่านต้องเข้าใจในมุมนี้ ไม่ใช่ว่ามันจับความร้อนเก้าสิบองศาแสดงว่าในเครื่องมันเก้าสิบมันไม่ใช่ นะ บางท่านยังไม่ค่อยเข้าใจในจุดนี้ คือเครื่องมันแจ้งก็ต้องเชื่อมันสิวะ <laughs> ว่าน้ำมันมันวัดจากเครื่องวัดก็คือวัดจากน้ำหล่อเย็นในฝาสูบหรือในเครื่องยนต์ มันเก้าสิบแล้วช่างจะบอกเก้าสิบสอง เก้าสิบห้าได้ไง นะท่านลองไปดู นะอันนี้ผมนำเคล็ดลับมาบอกเหมือนรถติดแก๊สอะ ถ้าอุณหภูมิท่านเก้าสิบ ในเครื่องยนต์ก็เก้าสิบแต่ถ้าท่านติดแก๊สมันจะขึ้นมาอีกสองถึงสามองศา ความร้อนสะสมมันจะเป็นเก้าสิบสอง เก้าสิบสามแต่เกยังคงเก้าสิบอยู่ ไอ้ตัวนี้แหละที่คนมองไม่เห็น นะมัน มันเกินเก้าสิบในทุกๆวันในทุกๆเดือนในทุกๆปีผมถึงบอกรถติดแก๊สค่อนข้างอันตราย นะครับการที่ฝาสูบจะร้าว จะจะร้าวในมีโอกาสได้สูงมาก หรือความร้อนสะสมมันเกิน limit เกินขีดจำกัดของเครื่องยนต์ที่เขากำหนดมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นเมื่อมันร้อนจัดเกมันอยู่เก้าสิบมันไม่บอก บรรดาซีลที่เป็นยางต่างๆนะที่ปิดไม่ให้น้ำมันเครื่องรั่วนะรอบตัวเครื่องนะตรงไหนที่เป็นซีล หรือยางตรงนั้นนะจะแข็งตัวไว แล้วก็เสื่อมเร็ว เป็นเท่าตัวเลย นะคือแข็งกรอบเร็วมากผลสุดท้ายน้ำมันเครื่องก็จะรั่วก็จะไหลเยิ้ม ท่านก็ต้อง maintenance ตัวนี้ไปด้วยถ้ารถท่านไหนติดแก๊สนะเพราะว่ารถเก่ามีโอกาสติดแก๊ส ส่วนรถใหม่ขึ้นมาเขาคงไม่ติด เพราะเป็นหัวฉีดตรงแล้วมันค่อนข้างประหยัด นะแล้วก็ติดไปจะทำให้ลุกลามปัญหาตามมาเยอะแยะมากมาย นะอย่าท่านไหนขับรถรุ่นเก่าแล้วไปซื้อรถรุ่นใหม่มาขับพยายามจะติดแก๊สอย่าไปทำนะครับ นะมันไม่ได้นะมันไม่เหมือนกัน นะถามว่าได้ไหมได้เดี๋ยวมันก็กวนใจเสียจุกจิกอยู่นั่นแหละเพราะนั้นเราตัดปัญหาไปเลยนะครับใช้รถใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกวิธี นะ ใช้ให้รู้ขั้นตอนเราจะได้เสียเงินน้อยที่สุด นะนำเงินเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอก จะต้องเสียต้องซ่อมไปกินใช้ในครอบครัว นะพาลูกไปเที่ยวพูดคุยกัน นะถึงแม้ว่า จะไม่ได้ ไปเที่ยวกันบ่อยๆนะแต่เราก็ต้องพยายาม หาแนวทางเพื่อพาครอบครัวไปเดินทางไปเที่ยว เพื่อเปิดหูเปิดตา เพื่อพบสิ่งใหม่ๆจะได้กลับมา มีกำลังใจสู้ชีวิตกันต่อไป นะครับ นะก็สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้มนุษย์เราไม่ท้อ นะถ้าเรา ไม่รู้จักวิธีไม่รู้จักขั้นตอน ไม่ว่าการดำเนินชีวิตหรือ การที่จะดูแลรถ ยานพาหนะซึ่งมีค่า แล้วก็มีความจำเป็นในทุกๆวัน นะนำเราไปหาเงิน นำเราไปเที่ยวนำเราไปธุระ นะเพราะนั้น เราก็จะ ไม่มีความสุขในการใช้รถ เราก็มีแต่ความทุกข์ ซื้อรถมาถึงแม้รถจะเป็นรถหรูก็ก็ช่าง นะมันเข้าแต่อู่ มันงอแงมันทำท่าจะเสียแต่เงินพอขับไปก็ไปสไลด์กลางทาง นะลำบากร้อนอายคนอื่น นะ คำนวณไว้ว่าถึงจุดหมายปลายทางก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด ทุกอย่างพังทลายหมดจะต้องกลับบ้านสไลด์รถเข้าอู่ไป แล้วก็รอช่างเรียกเงิน เห็นไหมมันตามมาลุกลามเพราะฉะนั้นรถยนต์ไม่มีเชิงลึก มีแต่เชิงตื้น นะ หมายความว่าถ้าทำตามขั้นตอนคู่มือมันก็จะมีแต่เชิงตื้นเหมือนที่ผมทำอยู่ นะเชิงป้องกัน แล้วก็ต้องดูแลทุกจุดด้วยให้ลูกค้าด้วย ไม่ใช่ว่าแต่ พูดแต่ออก YouTube นะเรื่องจริงมันก็ทิ้งขว้างนะต้องลองพิสูจน์นะท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี ผมจะเข้าใจ นะก็ ฝากไว้เท่านี้นะฮะ หวังว่าท่านคง เรียนรู้กับสิ่งต่างๆแล้วก็ตามดูรีวิวผมไปเรื่อยๆเหตุการณ์สถานการณ์จริงเกิดขึ้นในแต่ละวันผมก็ไม่ได้ปกปิดอะไร นะก็ พยายามที่จะทำให้ดูเลยว่ามันเกิดจริง มันมันไม่ได้ผมมานั่งโต๊ะแล้ว มานั่งพูดว่ามันเคยเกิดเคยเกิดอุปโลกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเจอมามากมาย แล้วรถตัวเองก็เจอมาแล้วด้วย ก็เจอมาตลอดเหมือนกันนะแต่ก็มีการเตรียมพร้อมไว้ตลอดเหมือนกัน นะเพื่อไม่ให้ เรามีความทุกข์ไป ในขณะที่เราใช้รถ นะ มันก็จะย่ำแย่นะจิตใจ ใช่ไหมรถก็เสีย ส่วนท่านไม่ใช่ช่าง เวลารถเสียนี่ยิ่งทุกข์มาก เพราะว่าไม่รู้ช่างจะตีมากี่หมื่นกี่แสน นั่งคิดมาก ซ่อมเองก็ไม่เป็น จะไปนั่งเฝ้ามันก็ไม่ได้ นะนั่งเฝ้ามันมันก็ไม่บอกว่าเป็นอะไร ต้องรอมัน แจ้งมาอย่างเดียวว่ารถเป็นไรใช้เงินเท่าไหร่กี่หมื่น นะค่างวดแต่ละเดือนก็เดิน โอ้โหมันลำบาก ชีวิตมันลำบากนะ เพราะฉะนั้นหาอู่ดีๆให้เจอให้ได้ นะอย่าไปสนใจเรื่อง เขาบวกเปอร์เซ็นต์บวกอะไรนะ นะเขาบวกเปอร์เซ็นต์แต่เขาเปลี่ยนจริงไม่ได้โกงท่าน ก็น่าสนใจนะ เพราะในยุคนี้มันหายากแล้ว นะ มันหายากจริงๆ <laughs> ต้องยอมรับกลเม็ดกลยุทธ์ที่มาทำเนี่ยกับผู้ใช้รถเนี่ยมันมากมาย นะ มันมันมีทุกอาชีพ เพราะฉะนั้น พยายามเลือกนิดนึงแล้วกัน นะ หากท่านไหนที่ เขาเรียกอะไรมีความละเอียดกับชีวิต นะ ก็ ต้องทำการบ้านเยอะๆส่วนท่านไหนที่ ไม่ค่อยอะไรกับชีวิต ก็อันนี้ก็ตัดไป เพราะว่าไม่มีอะไร ในโลกใบนี้ที่มากวนใจท่านได้นะเพราะท่านเสียก็เปลี่ยน รถเสียก็ขายทิ้งซื้อรถใหม่โมโห นะ รถเสียก็ลากไปสไลด์ไป บอกเขาเปลี่ยนให้หมด นะช่างก็ได้โอกาสเลยกับคนพวกนี้ นะเพราะว่ามันเสียอย่างเดียวไงมันสั่งเปลี่ยนหมดเลยช่างมันก็เห็นอะไรไม่ดีมันก็เปลี่ยนหมดทำเครื่องดับ พอมาเจอช่วงล่างมันก็โละช่วงล่างไปด้วยเหมือนที่ลูกค้าเราโดนเยอะแยะไปมากมาย แทนที่จะเสียแค่หมื่นเดียวเครื่องก็ติด เสียห้าพันเครื่องก็ติด กลายว่าไปรับรถเจ็ดแปดหมื่นแสนกว่าบาท นะลุกลาม ลุกลามไม่เท่าไหร่ มันไม่ได้ประโยชน์มาด้วย นะถอดของห้างเราลงใส่ของ โอ อี เอ็ม เราขึ้นมาทั้งทั้งชุด มันซ้ำร้าย นะรถดับแล้วมัน หรือ รถเรามีปัญหาเล็กๆน้อยๆกวนใจเราแล้วเข้าไป นะเจอแบบนี้ก็ การใช้รถระยะยาวก็ไม่ทน ไม่นานเดี๋ยวก็มากวนใจอีกช่วงล่างดัง ก็ต้องมาวนเวียนอยู่แบบนี้เพราะนั้นไม่จบไม่สิ้นนะหาช่างประจำให้ได้ นะ ถ้าช่างประจำที่เขาดีเขาจะไม่มีวันทรยศท่านท่านจำคำนี้ไว้ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขาต้องได้มันคือต้องได้ อย่าไปปิดกั้นเขา คุณปิดกั้นช่างดีๆก็เหมือนคุณปิดกั้นโอกาสตัวเอง เพราะว่าอาชีพในโลกนี้ไม่มีอาชีพไหนที่ไม่ได้ผลตอบแทน นะ แต่ ผลตอบแทนนั้นก็ต้องไม่เกินขีดจำกัด ไม่มากเกินไปไม่เกินกว่าเหตุ นะ แต่ถ้าลงบิลสามรายการลงบิลสิบรายการเปลี่ยนไปสามรายการอันนี้โดนต้ม มันหนัก นะเพราะฉะนั้น พอเราโดนแล้วเราก็กลายเป็นกลัวไป กลัวทุกอู่ไปทีนี้มันทำความลำบากใจให้เรา ในทุกๆวันในทุกๆเดือนทุกๆปีเพราะเราต้องพึ่งช่างไง เราไปกลัวไประแวงซะแล้วบางท่านโดนจนฝังใจ ก็เหมารวม เนาะก็ไม่ได้ นะเหมือนร้านข้าวที่ผมเคยบอก ร้านข้าวมันตั้งอยู่กับที่ คุณเดินเข้าไปเลือก แล้วพอกินไม่อร่อยคุณก็ด่าเขา เขาทำไม่สะอาดกินไม่อร่อย นะ แล้วคุณก็จะไม่เข้าร้านเขาอีก นะพอไปเข้าอีกร้านหนึ่งก็ไปถามเขา ยืนถามว่าครัวสะอาดไหมเดี๋ยวขอดูครัวก่อนได้ไหม สะอาดไหมถ้าไม่สะอาดไม่กินคุณทำได้ไหมคุณทำไม่ได้ ไปเดินดูครัวเขาแล้วขอเช็คครัวเขาก่อน ว่าเชฟเนี่ยปรุงอาหารเนี่ยอาหารวัตถุดิบเนี่ยสดไหม ครัวเนี่ยสะอาดไหมเขาก็ด่าเอานะใช่ไหมเหมือนกันกับอู่อ่ะคุณตรวจสอบไม่ได้ เขาตั้งหน้าร้านที่โต๊ะหน้าร้านคุณเห็นว่าตรงนั้นแล้วก็มีเมนูอาหารมาคุณต้องลองเข้าไปทำการทานดูก่อน พอเห็นร้านใหญ่ร้านหรูพอทานไปเราก็นึกเฮ้ย แม่งไม่อร่อยเลยว่ะ แม่งเหมือนกับร้านที่เราไปกินเลยร้านประจำเราเล็กกว่าตั้งเยอะ แต่คุณภาพอร่อยมากเลย นะก็ไม่อยากมาอีก นะเห็นรู้แล้วว่าอ๋อ มันใหญ่แต่ร้าน นะแล้วไม่อร่อยถึงแม้ในครัวจะเป็นชุดสแตนเลสเครื่องปรุงอย่างดีมีเชฟมายืนใส่หมวกอย่างดี นะดูเป็นเชฟระดับประเทศระดับจังหวัด แต่การปรุงอาหารมันไม่ได้รส ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องเลือกอยู่แล้วมันเป็นอะไรธรรมชาติของมนุษย์ เขาก็จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้กินโต๊ะนี้ สองพัน หมูแม่งไม่อร่อยเลย ก็สถานที่แม่งโออาจริงนะแอร์เย็นก็จริงแต่แม่งไม่อร่อยเว้ย ทำยังไงดีกลับไปร้านเดิมดีกว่า <laughs> ถูกไหมเขาก็ต้องกลับไปร้านเดิม ร้านนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไฮโซอะไร แต่สั่งเมนูอะไรไปปรุงอาหารมาเข้าปากแล้วรับได้รับได้ ไม่ได้เลิศเลอ เหมือนอาหารระดับประเทศ หรือโรงแรมห้าดาวใหญ่ๆแต่เข้าปากไปแล้วมันรับได้ไง นะมันกินแล้วรู้สึกอร่อยกินได้เรื่อยๆ แล้วก็ จานช้อนไม่สกปรก นะเหมือนที่ผมพยายามถ่ายคลิปให้ดูเวลาไปทานโรงแรมใหญ่ๆ ไปทานทานรีสอร์ททานร้านอาหารเราจะดู สุขอนามัยเป็นหลักเลย นะอย่างผมเนี่ย นะ ผมจะดูสุขอนามัยเป็นหลักผมไม่ดูความใหญ่โตของสถานที่นอกจากหลัง อยากลองเข้าไปดู นะ นอกจากอยากลองเข้าไปดูพอได้สัมผัสแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด เราก็ต้องกลับมาที่เดิม นะ เพื่อรักษาความรู้สึกเราไว้ แล้วก็เสียเงินไปแล้วรู้สึกคุ้ม นะเหมือนอู่ ถูกไหมฮะเหมือนกันเลย นะที่ผมเคยบอกปูกระเบื้องหน้าหน้าร้านใหญ่เป็นตึกเป็นอู่ใหญ่ มีพนักงานใส่ชุดฟอร์มเดินมีเด็กฝึกงานเดินเดินเยอะแยะ นะบางที่ก็มีความเสี่ยงสุดๆนะเสี่ยงเสี่ยงทุกอนูอะนะพูดมากไปก็ไม่ดีให้ท่านเลือกเอา นะมันมีอยู่จริง นะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะก็สิ่งนี้เป็นประโยชน์ นำไปดำเนินการเลยนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว ทำรถก่อน เนิ่นๆอย่าให้ใกล้ ถ้าใกล้แล้วก็ช่างก็จะรีบเร่ง ทำรถเราออกมาได้ไม่ดีแล้วก็ช่างก็ถือถือโอกาส ขึ้นราคาค่าแรง เพราะมันใกล้เทศกาล เขารู้ว่าท่านต้องนำรถไปเที่ยว นะเพราะนั้นทำแต่เนิ่นๆจะได้มีโอกาสวิ่งลองรถก่อนเพื่อสงกรานต์จะได้เดินทางเลย นะอาจจะนะสังสรรค์กัน อยากไปไหนก็ไปเติมน้ำมันไปไปเดี๋ยวจะเสียลมนะโอเคนะครับอู่ อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันครับผมขอบคุณครับที่รับฟังรับชมนะครับช่วยกันตามคลิปด้วยนะคลิปครอบครัว นะผมฝากไว้นิดนึง นะเผื่อเพราะว่าข้างในเวลาผม ถ่ายในรถหรือถ่ายตอนกินข้าวผมพูดคุยสอดแทรกไปด้วย บางท่านอาจจะได้ความรู้ในตัวนี้ไป นะครับ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ